สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วเมืองมิลานเนาะ มิลานโนพี่น้องมาฮอดแล้ว ออกจากสถานีรถไฟก็มาถึง เมืองมิลาโนพี่น้องก็สิพากัน ข้ามไปเที่ยวสิไปขึ้นรถไฟ ใต้ดินเนาะขึ้นรถไฟใต้ดินจากสถานีรถไฟเมืองมิ มิลานนี่ไปสี่ป้ายพี่น้อง ไปสี่ป้ายก็สิถึงอัน ปราสาทเนาะพี่น้องเนาะ ปราสาทที่เขาเจ้าไปถ่ายรูปกันนั่นแหละพี่น้อง ปราสาทก็มีชื่อว่ามหาวิหารดูโอโม นี่แหละปราสาทขาวๆนี่แหละพี่น้องใหญ่ๆงามๆนี่แหละคนหลายหลายพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็หลายคนก็หลาย นกพิราบก็หลาย คนจักมันมาแต่ไสพี่น้อง นักท่องเที่ยวเต็มอยู่ ก็ได้พากันมาถ่ายรูปย่างถ่ายรูปย่างถ่ายอ้อมแล้วก็มื้อนี้อั่น ข้างหน้าเขาเจ้าก็มีคอนเสิร์ตพี่น้องเขาเจ้ากำลังตั้ง วงเวทีมีคอนเสิร์ตพร้อม สาวกาฬสินธุ์ก็ได้พา ลูกมาเที่ยวพี่น้องมาย่างชม แล้วก็เอาคลิปเอาภาพเอาวิวมาให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกันเนาะบ่เบิ่งผู้เดียวเด้พาหมู่เจ้ามาเที่ยวพร้อม พา เอฟ ซี มาเที่ยวพร้อมพี่น้อง ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ผู้ใดก็ถ้ามาก็อยากมาเที่ยวเด้อพี่น้องเพราะว่ามันงามมันสวยมันงาม สาวกาฬสินธุ์เห็นแล้วก็สะออนคนหลายค่ะนักท่องเที่ยวก็หลาย ทั่วโลกแล้วมั้งนักท่องเที่ยวก็ได้ที่มาเที่ยวอยู่หม่อง เมืองมิลานนี่ก็ได้ คนว่าสั่นบึ้นบึ้นเบิ่งเอาแน่พี่น้องหลายคักหลายแน่ แล้วก็ห้าง ขายของกระเป๋าขายพวกเสื้อผ้าขายหยังพวกแบรนด์เนมหลายพี่น้องของยี่ห้อเต็มอยู่ ผู้ใดมาซื้อกระเป๋ากระเป๋าซื้อของยี่ห้ออิหยังก็อยู่ในจุดดีนี่แหละพี่น้อง จุดมีเมืองมิลาโนนี่แหละในโดมนี่แหละพี่น้องสวยๆงามๆตึกนี่แหละ ตึกเอ่อไมแลนเดอร์โดมนี่แหละพี่น้องอยู่ไกลๆกัน มีร้านอาหารมีห้างหรูๆขายเสื้อผ้าขายของแบรนด์เนมขายกระเป๋าขายกระเป๋า คนก็ย่างรวยรวยอยู่พี่น้องหลายคักหลายแน่ คนนี่หลายอีหลี พู้นนะ แต่ว่างามงามคักงามแน่พี่น้องก็สม สมชื่อ สมซาสมลือดอกที่คนว่าผู้ใดไปเที่ยวอิตาลีไปเที่ยวเมืองมิลานว่าซั่นก็ มาเห็นแล้วก็สะออน งามคัก พอใจอยู่พี่น้องได้มาเที่ยวครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ มาเที่ยวพาลูกสาวมาเที่ยว พากันย่างเลาะจนเมื่อย จากสถานีรถไฟเมืองมิลานเนาะก็พากันพักอยู่โรงแรมอยู่ไกลๆนั่นก็คือโรงแรมแคปพี่น้อง ก็คืนหนึ่งก็ประมาณห้าพันกว่าบาท เดี๋ยวว่าอยู่สองคนก็บ่แพงดอก คันตีราคาสองคนว่ะ แล้วก็นั่งรถไฟใต้ดินมา มานี่ล่ะพี่น้องมาอันที่ว่าไมลันโดมนี่ล่ะ สี่ป้าย จากสถานีรถไฟมิลานเนาะ นั่งรถไฟใต้ดินมาสี่ป้าย ป้ายที่สี่ก็ลงก็แม่น ก็ขึ้นมาพ้อพอดีเลย ตรงกับปราสาทไมแลนเดอร์โดมนี่แหละพี่น้อง เป็นย่างขึ้นมาเลย คนน่ะหลายคักหลายแน่ สาวกาฬสินธุ์ก็สะออน ก็ดีใจพี่น้องที่ได้มาเนาะ ครั้งหนึ่งได้มาก็ดีใจ รู้สึกว่าก็แฮปปี้ในการมาเที่ยวครั้งนี้อยู่ มาผู้เดียวก็บ่มีหมู่พอดีลูกสาวเพิ่นมายาม เอาลูกสาวมาเที่ยวหาก็เลยพาเพิ่นมาก็เลยมีหมู่เที่ยว มานำกันสองคนแม่ลูก มานำกันก็ขบหัวกันมานำทาง <laughs> แม่กับลูกก็ขบหัวกันมานำทางพี่น้อง นี่ล่ะภาพวิวก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง งาม ย่างเลาะจนเมื่อยคือกันล่ะพี่น้อง ย่างไปหม้องใดก็มีแต่วิวงามๆ คนก็หลาย แต่ว่านกพิราบหลายหลายบินสวดๆอยู่ ย่างถ่ายอ้อมปราสาทให้พี่น้องเบิ่งนำกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวมิลาโนนำสาวกาฬสินธุ์ประเทศอิตาลี มาเที่ยวอัน มหาวิหารดูโอโม ดีมิลาโนพี่น้อง งาม อันนี้ก็แถวเลาะซอกซอยที่โรงแรมที่สาวกาฬสินธุ์อยู่พี่น้องขากลับมาแล้ว ก็เลยพากันมาย่างเลาะหน่อยหนึ่ง ก็เลยเอาภาพเอาวิวมาให้พี่น้องเบิ่งนำ ตึกอาคารบ้านช่องหม้องอยู่เขาเจ้า เลาะซอยแถวสาวกาฬสินธุ์อยู่ นอนคืนหนึ่ง บ่ไกลจากสถานีรถไฟมิลานค่ะพี่น้อง ในสถานีรถไฟคนก็หลายพี่น้องแน่นคัก ยืนลาบซาบกระเป๋ามีแต่นักท่องเที่ยวอยู่ในสถานีรถไฟก็ได้